สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันที่ 10 นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 10 นะคะ พี่น้องจ๋าแอดให้เด่นนะคะ 7 กับ 5 นะคะ พี่น้องจ๋า 7 กับ 5 แนวทางเราออก 112 นะคะ 121 ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ไปดูกันนะคะ พี่น้องจ๋า ออก 1212 นะคะ พี่น้องจ๋าล่างออก 12 นะคะ พี่น้องจ๋าสูตรมัดรวมนะคะ แตกนะคะ พี่น้องเกือบแตก 3 ตัว 4 ตัวนะคะ พี่น้อง เกือบแตกนะคะ สำหรับ 3 ตัว 3 ตัวเกือบแตกนะคะ 4 ตัวไม่แตกเนาะ ส่วน 2 ตัวแตกนะคะ 2 ตัวแตกนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสูตร 2 นะคะ ให้เด่น 5 กับเด่น 7 ไปนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางเราออก 1212 เพราะฉะนั้นไม่แตกนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องของเราด้วยนะคะ ก็สูตรมัดรวมของเราก็ปังอยู่นะคะ พี่น้องสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ สำหรับพี่น้องที่ตามสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็ปังอยู่นะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าให้เด่น 2 นะคะ เน้นรูดที่ 2 นะคะ ก็แอดก็เจาะเข้านะคะ 21 นะคะ ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าบนล่างนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีดีใจกับพี่น้องที่ตามสูตรเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็สูตรมัดรวมด้วยนะคะ พี่น้อง ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 14 นะคะ พี่น้อง สูตร 2 แอดจะให้เด่นตัวไหนเนาะมาดูกันนะคะ สำหรับสูตร 2 นะคะ พี่น้อง แอดให้เด่นนะคะ เด่น 6 นะคะ พี่น้องเด่น 6 และเด่น 4 นะคะ เน้นรูดที่ 6 และที่ 4 นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวไหนเป็นตัวเด่นก็เด่นทั้งสองนะคะ แต่เน้นไปที่ 6 นะคะ พี่น้องจ๋าเน้นไปที่ 6 เนาะเน้นรูดไปที่ 6 มาเจาะกันนะคะ 60 นะคะ 61 62 64 65 67 1 2 3 4 5 6โอ้ย6ตัวแล้ว ไม่เป็นไรนะคะสำหรับพี่น้องที่ชอบตัวเจาะนะคะพี่น้องก็สามารถเลือกเอาได้เลยนะคะ หรือเอาให้ชัวร์รูดก็ได้นะคะเม็ดนี้นะคะ6นะคะพี่น้องจ๋า เด่น6รอง4นะคะ สำหรับ 4นะคะพี่น้องจ๋าก็จะเจาะไปที่40นะคะ41 42 45 47ไหนๆก็6ตัวแล้วเอาเป็น49เลยนะคะพี่น้องปกติแอดจะเจาะแค่5ตัวนะคะเด่นละ5ตัวเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า แต่วันนี้เจาะเลยเถิดนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะแอดก็ ไม่กล้าการันตีนะคะว่าจะมา 100% นะคะเพียงแต่สูตรนี้เจาะไปตามกำลังรายวันนะคะ ก็อาจจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราก็จะลุ้นไปด้วยกันนะคะพี่น้อง สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ64นะคะ65แล้วก็67นะคะพี่น้องบางทีตัวที่ไม่ชอบก็อาจจะมานะคะสำหรับตัวเจาะนี้นะคะ มาได้ทุกตัวนะคะ ขอให้มาเนาะ ถึงไม่ใช่ตัวชอบก็ขอให้มาสักตัวบางทีพี่น้องอาจจะชอบ แตกต่างจากแอดก็ได้นะคะ สำหรับ4ชอบไปที่40นะคะ45นะคะแล้วก็47นะคะพี่น้อง ก็รอลุ้นรอออกนะคะพี่น้องจ๋าก็สุดท้ายนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ